สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการ เกม นิวส์อินโฟ นะครับผมไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยจ้ากับ เกม นิวส์อินโฟ นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงข่าวเกี่ยวกับอนิเมะสองเรื่องนะครับผมอ่าทำไมผมถึงเอาอนิเมะสองเรื่องนี้มา คือมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเกมครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยจ้าสำหรับอนิเมะเรื่องแรกที่ผมจะมาพูดถึงก็คือ Shangri-La Frontier จ้าแน่นอนว่าเอาจริงๆเนี่ยเรื่องนี้ประกาศเป็นอนิเมะมานานละ แล้วล่าสุดนี่เองมี พี วี ประกาศออกมาครับผม ซึ่งคุณผู้ชมคงได้ทราบไปแล้วว่าได้ดูกันเมื่อไหร่ แต่ประเด็นหลักคือในช่วงท้าย พี วี ล่าสุดนี่แหละครับผมเขามีการประกาศว่า Shangri-La Frontier จะทำเป็นเกมครับผม แล้วผู้พัฒนาเกมนี้นะครับผมนั่นก็คือ netmable nexus นะครับผมอ่าแน่นอนว่าใครที่นึกถึงค่าย netmarble คงรู้นะครับว่ามีเกมอะไรบ้าง แต่ว่า อ่า netmable nexus เนี่ยจะเป็นผู้ผู้พัฒนาเกมนี้นะครับผม เสร็จแล้วทีเนี้ย netmable nexus เนี่ยเป็นผู้พัฒนาเกมอะไร คุณผู้ชมคงรู้จักแน่นอน นั่นก็คือ Seven Knights ครับผม นี่ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมโนแบบนี้ได้เลยว่าต้องเป็นเกมมือถือแน่ๆ แต่ต้องติดตามตอนต่อไปว่าตัวเกมมันจะเป็นอย่างไรนะครับผม อ่า ก็จบข่าวอนิเมะเรื่องแรกไปครับกับ Shangri-La Frontier มาถึงอนิเมะเรื่องที่สองกันนะครับผมกับอนิเมะชื่อ Summer Time Rendering หรืออ่าชื่อภาษาไทยในบ้านเราคือปริศนาบ้านเก่าเงามรณะนะครับผมจะบอกว่าบ้านเรามีมังงะลิขสิทธิ์ถูกต้องอาของสยามอินเตอร์คอมิกด้วย แล้วก็อนิเมะคุณผู้ชมสามารถไปดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Disney Plus ได้เลยนะครับ ทีนี้เรื่องนี้เขาประกาศทำเป็นเกมนะครับผม ผู้ประกาศทำเป็นเกมก็คือค่ายที่ชื่อว่า mages นะครับผม คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับ ถ้าคุณผู้ชมเห็นตัวอักษร M A G E S เนี่ย บางคนอาจจะอ่านว่า Mage ใช่ไหมล่ะครับผม แต่ว่าภาษาญี่ปุ่นนะฮะ ตัวคาตาคานะเนี่ยจะอ่านว่าเมจิสึเมจิสึนะครับ เอาเป็นว่าณที่นี้ผมขออนุญาตอ่านว่า mages ละกันนะครับนี่อ่าขอย้ำอีกทีละกันว่าทางค่าย mages นะครับ จะเอา Summer Time Render Rendering นะครับผมมาทำเป็นเกมนะครับ ซึ่งประกาศลงคอนโซลด้วยนะเออ คือถ้าคุณผู้ชมเห็นคำว่า Consumer เกมมือขาดเซตเทแปลง่ายๆก็คือประกาศทำเกมลงคอนโซลนะครับ ซึ่งก็ต้องติดตามตอนต่อไปว่าเขาจะทำเป็นแนวอะไร แล้วก็ลงคอนโซลเครื่องอะไรบ้างประมาณนี้นะครับอ่ะและทีนี้ขออนุญาตพูดถึงค่าย mages นิดหนึ่งนะครับว่าเป็นค่ายที่ทำเกมให้กับอะไรนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างมาสองเกมละกัน ผมเชื่อว่าบางคนน่าจะรู้จักดี เกมแรกก็คือซีรีส์ Steins Gate นะครับผม และอีกเกม อันนี้จะเป็นเกมที่โคตรเก่าหน่อยก็คือซีรีส์ Memory Soft นะครับอ่าประมาณนี้ครับ ก็เอาประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับข่าวเกม News Info ประจำวันนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกครับว่าต้องติดตามตอนต่อไปว่า ทั้งสองเรื่องนี้นะครับ จะออกมาเป็นเกมแนวอย่างไรเนาะโอเค ก็ผิดพลาดประการใดๆไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับเกม นิวส์อินโฟ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ